สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับน้องแอปอีกเช่นเคยนะคะที่ W Used Car สุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะแอปมาพร้อมคันนี้เลย รถเล็กๆ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย NISSAN MARCH นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.2e นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2017 เลยนะคะ สีดำนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยนะคะใครมองหารถเล็กๆราคาประหยัดนะคะ ราคาเบาๆ แอปแนะนำคันนี้เลย NISSAN MARCH 1.2e นะคะ ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกัน เย็นๆวันศุกร์แบบนี้นะคะบ่ายๆวันศุกร์ เดี๋ยวแอปขออนุญาตกดแชร์ ใครเข้ามาแล้วช่วยแอปกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเดี๋ยวพาชมรถสวยๆกันเกรด A ราคาถูกๆเลยนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋าแน่นอนสำหรับคันนี้ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันเลย แนะนำเลยบอกเลยว่าเหมาะมากนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าเราไม่ขายเรายังมีส่วนลดให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะมาดูรถกันเลยนะคะ ดูไฟนะคะ ไฟสวยมากเลยนะคะ กระจังหน้าจะแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ สีดำนะคะ สวยงามมากๆ ล้อนะคะ จะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบให้เรียบร้อยขนาด 14 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันก่อน บอกเลยว่า สวยงามมากไม่มีรอยเลยนะคะ สีดำสวยงามต้องมาดูรถของจริงเลยนะคะ แนะนำคันนี้เลยสวยงามมากๆจริงๆ คันนี้นะคะมาพร้อมนะคะ ไฟเบรก3จุดเลยนะคะ มีด้านบนตรงนี้ด้วย เราดู เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ เบาะสามารถพับไปได้เลยนะคะ จุของได้เยอะมากพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่บรรทุกของได้เยอะเลยรถเล็กๆก็จริงแต่ว่า สารพัดเลยนะคะ นี่มาดูล้อนะคะล้อสแปร์ยางอะไหล่ครบนะคะ แม่แรงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยในราคานี้คุ้มมากๆ 299,000 บาทเท่านั้น และยังมีส่วนลดให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้าง พาชมด้านในกันบ้างนะคะ นี่แบตหมดเหรอ เดี๋ยวเอาเบาะขึ้นก่อน มาค่ะเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะเบาะจะเป็น เบาะกำมะหยี่นะคะตัวนี้สีดำตัดลายเส้นสีขาวสวยงามมากๆเลยเบาะใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถสอบถามคอมเมนต์นะคะทักแชท inbox กันเข้ามาได้เลย มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่จะเป็นด้านในของรถ NISSAN MARCH นะคะ 1.2 E AT ปี 2017 นะคะ ปีใหม่มากๆเลย ภายในนะคะมาพร้อม Airbag คู่หน้านะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ Power Function นะคะก็ครบครันนะคะ FM AM นะคะ วิทยุนะคะ USB นะคะ ช่องเสียบ USB มีหมดนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านในของคันนี้นะคะ NISSAN MARCH 1.2E ปี 2017 นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถามแอปกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมานะคะที่เบอร์ 095-418-8181 นะคะ เบอร์โทรของร้านนะคะ 095-418-8181 นะคะ ฝากร้านกันนิดนึงนะคะ W Used Car สุราษฎร์ธานีของเรานะคะ ตั้งอยู่นะคะ ใกล้โลตัสเลยโลตัสมาประมาณ 350 เมตรนะคะ จะอยู่ติดกับช้างเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าศูนย์เบนซ์เก่านั่นเองนะคะ ติดถนนเลี่ยงเมืองเลยนะคะ ใกล้เซ็นทรัลใกล้โลตัสนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะชมรถกันได้นะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าสามารถแวะเวียนกันเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวฝากนะคะ กดติดตามนะคะแฟนเพจ Facebook ของ W Used Car สุราษฎร์ธานีไว้ด้วย แล้วก็ช่องทางนะคะช่อง YouTube